ประโยชน์ของ VPN ในระบบโทรศัพท์ IP การใช้ VPN รวมกับระบบโทรศัพท์ IP มีข้อดีหลายประการที่ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัย และประสิทธิภาพของการสื่อสาร โดยเฉพาะในยุคที่การทำงานแบบ Remote Work และการสื่อสารข้ามสาขาเป็นเรื่องปกติ ปกป้องข้อมูลเสียง VPN เข้ารหัสข้อมูลเสียงที่ส่งผ่านระบบ VoIP และ IP Phone ป้องกันการดักฟังหรือดักจับสายสนทนาโดยผู้ไม่หวังดี เพิ่มความปลอดภัยในการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อสาขาหรือพนักงานระยะไกลกับระบบ IP-PBX ของสำนักงานใหญ่อย่างปลอดภัย ลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีผ่านอินเทอร์เน็ต เช่น SIP Attack หรือ Brute Force รองรับการทำงานจากระยะไกล พนักงานสามารถใช้งานเบอร์ภายในจากที่บ้านได้ หรือระหว่างเดินทางได้ รับสายและโทรออกเสมือนอยู่ในออฟฟิศแม้ทำงานจากต่างสถานที่ ลดความจำเป็นในการเปิดพอร์ตบน firewall การใช้งาน IP Phone จากภายนอกมักต้องเปิดพอร์ต SIP ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกโจมตี VPN ช่วยให้ไม่ต้องเปิดพอร์ตต่อสาธารณะ เพราะอุปกรณ์เชื่อมต่อผ่านช่องทางเข้ารหัส สื่อสารข้ามสาขาได้อย่างปลอดภัย เชื่อมโยงระบบโทรศัพท์ของแต่ละสาขาผ่าน VPN ทำให้โทรหากันได้ฟรีผ่าน Extension ทำให้ระบบโทรศัพท์รวมศูนย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริหารจัดการง่าย ผู้ดูแลระบบสามารถเข้าถึงอุปกรณ์แต่ละสาขาได้ จากส่วนกลางผ่าน VPN อัปเดตระบบ ตรวจสอบการทำงานและแก้ไขปัญหาได้สะดวกขึ้น EcoCall เราให้ความสำคัญต่อการพัฒนาระบบโทรศัพท์ในองค์กรอย่างต่อเนื่อง เรามีระบบบันทึกเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ผ่านเซิร์ฟเวอร์ EcoCall ที่มีความเสถียรและปลอดภัย เป็นที่ไว้วางใจในธุรกิจ Contact Center และธุรกิจเร่งรัดหนี้สินกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ สนใจระบบบันทึกเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ ปรึกษาฟรีที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์